ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เป็นบล็อกกระแทกไร้สายนะครับ 4 หุน 18 โวลต์นะครับของ Makita นะครับผมนะครับ เป็นรุ่นนะครับ DTW นะครับ 190 นะครับผมนะครับ ตัวนี้ผมสั่งซื้อมาเป็น หัวเดี่ยวนะ หรือว่าเป็นโซโล่นั่นเองนะครับ ไม่มีแบตนะครับผมเหมือนประมาณว่าชุดเนี้ยแยกออกมาจากร้านคือร้านเขาจะมีเป็นกล่องชุดเต็มมามีแบตที่ชาร์จอะไรเนี่ย แต่เหมือนประมาณว่าร้านเนี่ยเขาแยก ขายเฉพาะตัวเครื่องออกมานะครับผมนะครับ ก็ราคาไม่แพงเลยนะครับผมนะครับ ถ้าเป็นแพ็กเกจที่เป็น ของ Makita เองที่เขาทำเป็นตัวเปล่าไม่มีแบตเนี่ย มันจะโมเดลนะครับ มันจะลงท้ายด้วย Z นะ เวลาไปซื้อนะครับ มันจะเขียนว่า DTW 190 แล้วก็มี Z อยู่ข้างหลังก็คือเป็นหัวเดียวมานะครับผมไม่มีแบตนะครับ ก็จะประมาณนี้ ราคาก็ไม่แพงครับผมซื้อมา 1,300 เองนะครับผมนะ ซื้อไว้ติดเอาไว้ใช้งานนะครับ ซ่อมทั่วไปซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับ แพ็กเกจนะครับที่ทางร้านส่งมาให้นะครับ ก็จะมีเป็นตัว เครื่อง1ตัวนะ แล้วก็มีในส่วนของ คู่มือนะ1เล่มนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ มีกราฟบอกแรงบิดอะไรนะครับครบนะครับ Data Sheet เนาะ แล้วก็มีในส่วนของเบอร์ชัวร์นะครับผมนะครับ คือเดิมแล้วเนี่ยผมมีเครื่องมือ Power Tool ของ Makita อยู่แล้วนะ ที่เป็น 18 โวลต์นะครับผม อย่างเช่นDTD 171 จะเป็นไขควงกระแทกอันเล็กนะครับผม แต่ตัวนี้จะเป็น 170 นิวตันเมตรนะครับผม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ผมมีเครื่องมือนะครับ ก็จะเป็นเลื่อยวงเดือนนะของ Makita นะครับ ที่ใช้ 18 โวลต์เหมือนกันนะครับ แบตที่เขาใช้จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือแบตของเจ้าตัวของไขควงกระแทกของผมนะ ที่ผมซื้อมาแล้วมันมีแบตมาให้นะครับ เนี่ย ตัวนี้เนาะ นะครับ ก็เอามาใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะ ใน Power Tool ของMAKita ที่เป็นระบบ 18 โวลต์นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่า ในตัวเครื่องเนี้ยสามารถใช้งานอะไรได้บ้าง มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามช anel ไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมนะครับ ก็อันนี้เป็นตัวเครื่องนะ เนี่ยครับ อันนี้คือมือของผมนะ ขนาดก็พอดีมือนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักนะครับ พอมีน้ำหนักอยู่แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับผมนะครับ นี่คือด้านข้างนะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลย มีสัญลักษณ์ Makita อยู่นะครับ มีตัวเครื่องจะหุ้มด้วยยางกันกระแทกทั้งตัวเลยนะครับ กันหล่นกันกระแทกนะครับ ตัวจับค่อนข้างที่จะกระชับมือทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเนื้อเป็นยางนะ ไม่ใช่พลาสติกนะครับผมนะครับ แต่ตัวนี้ที่ผมได้มาจะไม่มีตัวที่เกี่ยวนะ ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ ที่เกี่ยวกับ เอวนะครับ เข็มขัดเรานะครับ และนี่ก็เป็นในส่วนของหัว4หุนนะครับ ครับสเปคตัวนี้นะครับความเร็วรอบจะอยู่ที่0ถึง 2,300 รอบต่อวินาทีนะครับอัตราการกระแทกอยู่ที่0ถึง 3,000 นะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็แรงบิดหรือว่านิวตันนะครับอยู่ที่190 นิวตันเมตรนะครับข้างหน้านี้ก็จะมีไฟด้วยนะนี่มี LED ให้1ดวงนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นปุ่มกดไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มีเพจธรรมดานะครับผมเนี่ยสามารถกดให้ หมุนซ้ายหมุนขวาหรือว่าจะล็อกไม่ให้กดก็เลื่อนมาตรงกลางได้นะครับแบบนี้นะก็จะสามารถเป็น safe ได้กดแล้วก็ไม่ไปนะครับกันเด็กมาเล่นนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวผมลองใส่แบตให้ดูนะครับนี่ อันนี้ก็คือเป็นแบตของเขานะใส่ได้เลยนะครับจะเป็นแอมป์น้อยกว่านี้ก็ได้นะครับก้อนก็จะเล็กกว่านี้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น ไกแบบ variable นะก็คือว่าสามารถปรับเนี่ยครับ มันจะปรับช้าปรับเร็วก็คือถ้ากดช้าก็จะไปช้าแบบนี้นะครับสังเกตที่หัวนะหัวเขาจะค่อนข้างนิ่งทีเดียวนะครับผมนะครับสังเกตที่หัวตรงนี้นะครับ นิ่งเลยนะเห็นไหม นะครับ พอปล่อยก็เบรกนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนอีกทางหนึ่งนี่หมุนอีกทางนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูที่เอาไว้ระบายลมนะเวลาที่เรากดใช้งานนะครับจะสังเกตได้ว่ามันมีลมออกมาตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ระบายในส่วนของความร้อนของมอเตอร์ด้านหลังนะครับเนี่ยลมแรงเลยนะครับก็ประมาณนี้นะแล้วก็มีไฟข้างหน้านี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เครื่องเดินค่อนข้างจะนิ่งเลยนะ ไม่มีแบบกระตุกกระตักเลยนะครับผมแล้วก็ตัวชิ้นงานก็ ของ Makita ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมชิ้นงานก็ค่อนข้างจะดูเรียบร้อยพรีเมียมนะครับผมนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปลอง test กันจริงๆดูว่า ความสามารถในการใช้งานจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองในส่วนของเอามาถอดน็อตล้อดูนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งประแจปอนไว้นะประมาณ110นิวตันนะครับ นี่นะประมาณนี้110นิวตันเดี๋ยวจะคลายน็อตออกมาก่อนนะครับแล้วก็ไขเข้าไปนะ ประมาณ110นะครับ นี่คลายแล้วนะ แล้วผมก็จะไขเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ก็คือ110นิวตันแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะถอด โดยใช้เจ้าตัว บล็อก ไฟฟ้าตัวนี้นะที่เป็น190นิวตันนะครับเดี๋ยวดูซิว่า จะออกไหมนะครับผมนะครับ เห็นนะ โอเคครับตัวนี้นะ โอเคนะครับ1 2 3ไม่ออกนะครับ ไม่ออกนะเดี๋ยวลองคลายออกมาแล้วเราจะลองลดปอนด์ดูนะครับ ถอดไม่ออกนะ ต้องคลายก่อน อันนี้ผมเทสจริงๆเลยนะไม่อวยนะครับ คลายนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลดปอนด์ลงมานะครับเหลือประมาณสัก ตะกี้มัน110เนาะ เอาเหลือสัก100นิวตันนะครับ เหลือประมาณสัก100นิวตันนะตอนนี้ด้ามก็อยู่ที่ประมาณ100นิวตันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขันเข้าไปใหม่1 2 3โอเคนะครับ100นิวตันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไขใหม่นะครับดูซิจะออกไหม อันนี้ใช้เป็นบล็อกไฟฟ้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าออกไหม1 2 3ไม่ออกนะหรือว่าแบตจะหมด เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนแบตดูแบตน่าจะอ่อน ตอนนี้เปลี่ยนแบตมาแล้วนะครับ ตอนนี้แบตไฟเต็มเมื่อกี้มันเหลือก้อนเดียว <laughs> แบตมันเหลือไฟก้อนเดียวนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่อีกรอบนะครับ1 2 3ไม่ออกนะครับ ไม่ออกนะเดี๋ยวจะลองลดปอนด์ดูอยากรู้เหมือนกันว่า จะไขได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองลดเหลือสัก90ดูนะครับ เนี่ยนะไขง่ายแล้วนะเห็นไหม ใช้มือไขอะนะครับ ก็ไม่กินน็อตนะ อันนี้ประมาณ90นะครับ90นิวตันนะตอนนี้อยู่ประมาณ90นิวตันนะครับผมเดี๋ยวจะลองดูอีกรอบหนึ่ง นะ โอเคอันนี้90นิวตันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูซิจะเป็นยังไง เอานะ1 2 3ไม่ออกเลย
ตายสิเป็นความผิดพลาด เป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง
ทีนี้เดี๋ยวลองมาไขพวกน็อตธรรมดาที่เป็นรถจักรยานบ้างนะครับสรุปแล้วเมื่อสักครู่นี้เอาไปลองกับล้อน็อตล้อรถยนต์ไม่ออกนะครับตั้งแต่110แล้วก็หย่อนลงมานะ101ก็ไม่ออก90นิวตันก็ไม่ออกนะครับสรุปว่าไม่ work นะสำหรับเอาไปยิงถอดล้อรถนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใช้ถอด น็อตพวกธรรมดาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีกำลังออกไหมนะ ลองดูครับ อันนี้เป็นน็อตล้อจักรยานไฟฟ้านะ ออกนะครับออกสบายเลยนะ เดี๋ยวลองเข้า ก็ถ้าเกิดว่าเวลาเราใช้งานจริงๆนะครับถ้าไขพวกเนี้ยเวลาเราต้องการน้ำหนักเบานะครับให้เรากดไกเบาๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะเนี่ยพอเรากดเบาๆครับมันก็จะตอกเบา เห็นไหมครับมันจะตอกเบาถ้าเรากดแรงมันก็จะตอกแรงนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองในส่วนของ น็อตตัวนี้ดูบ้างนะครับตัวเล็กลงมาหน่อย12โอเค12เดี๋ยวลองเป็นน็อตตัวนี้นะครับ โอ้ถ้าน็อตตัวเล็กหรือว่าเป็นงานแบบประกอบมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยสบายเลยนะ เนี่ยออกสบายเลยอ่ะ นี่ขันเข้าเนาะนี่ขันออก สบายเลยนะ ใช้ได้ครับไขเข้าไขออกได้สบายเลย คือถ้าจะเอาไปประกอบ ใช้ในงานแบบซ่อมมอเตอร์ไซค์ถอดน็อตมอเตอร์ไซค์ถอดล้อมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยผมว่าสบายนะตัวนี้นะแต่ถ้าเกิดเอาไปใช้งานรถยนต์แบบถอดล้ออะไรรถยนต์ไม่ออกนะครับผมลองมาแล้วนะครับปรับนิวตันให้มันน้อยลงก็ไม่ออกนะ อ่ะมีจักรยานลูกชายเดี๋ยวลองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ๋อออกแล้วครับ ใช้ได้นะ ออกนะครับขยับแล้ว ได้อยู่ เนี่ยครับออกแล้วนะ ออกมาแล้วนะครับก็ไขเข้านะแล้วก็ใช้น้ำหนักมืออย่าไปกดแช่นะครับเพราะก็กดแช่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวน็อตมันจะขาดนะครับ เพราะว่าตัวบล็อกเนี่ยเขาจะสามารถกดเบาแรงได้นะครับ เนี่ยสังเกตที่น็อตนั้นมันจะค่อยๆขยับ นะครับ ถ้ากระแทกแล้วมันเลื่อนพอแบบเข้าไปกวดให้แล้วก็คือพอนะครับ แค่นี้เองนะครับก็โอเคนะถือว่าใช้งานได้นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับเมื่อสักครู่นี้เอาไปลองให้ดูแล้วนะลองแบบจริงๆแบบไม่อวยเลยนะก็คือว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมเอาไปลองกับรถยนต์แล้วนะครับไขล้อไม่ออกนะ ตอนแรกปรับ torque ที่ตัวประแจปอนอ่ะไว้ที่110นะครับแล้วก็ลองขันปรากฏว่าก็ไม่ออกนะครับแล้วก็เบาลงมาเหลือ100นะครับแล้วก็เหลือ90สุดท้ายแต่บอก90ไม่ออกผมก็ไม่ถอดแล้วไม่ฝืนแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมันจะพังซะก่อนนะครับ แล้วก็ย้ายมาลองในส่วนของจักรยานนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะ พวกจักรยานมอเตอร์ไซค์จักรยานไฟฟ้าอะไรเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยสบายๆนะครับในราคาเท่านี้นะถือว่าใช้งานได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเค ดีเยี่ยมแล้วนะครับผมนะครับก็ใช้งานสะดวกดีนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงนะแต่ถ้าใครจะเอาไปถอดล้อรถยนต์พูดอีกครั้งว่าไม่แนะนำนะครับผมนะครับแต่ถ้าเป็นงานประกอบมอเตอร์ไซค์ถอดชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ถอดเข้าถอดออกอย่างเงี้ยใช้ตัวนี้ก็จะสะดวกเพราะว่าตัวนี้มันสามารถปรับเบาแรงได้นะครับผมนะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ยาก ใช้กดให้ชินก่อนน้ำหนักมือมันจะได้ไม่กดแล้วพรวดไปทีเดียวนะเดี๋ยวน็อตจะขาดเอานะครับผมนะครับก็ลองดูนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบกำลังหา บล็อกกระแทกไร้สายอยู่นะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับงานที่ขนาดเล็กถึงกลางนะไม่ได้แบบขนาดงานใหญ่นะครับผมนะครับก็ราคาไม่ได้แพงเลย1,000 กว่าบาทเองนะครับผมนะครับใช้งานได้ทีเดียวนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหาบล็อกกระแทกไร้สายอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานช่างหรือว่าจะเป็นงานแบบซ่อมจักรยานมอเตอร์ไซค์เนี่ยสบายนะครับผมนะครับก็ลองดูครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ